ปลี่ยน AI ที่น่าเบื่อแนะนำอะไรก็ไม่น่าสนใจ กลายเป็น AI ที่ช่วยงานเราได้จริง คริสสคริปต์วิดีโอได้น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว ด้วย ห้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกก่อนเลยนะคะว่าจะใช้เครื่องมือ AI ตัวไหนสำหรับในวิดีโอสาธิตนี้แอดมินจะใช้ Gemini Advanced ค่ะ แต่คำสั่งที่แอดมินใส่ไปก็สามารถที่จะนำไปใช้ใน ChatGPT ได้เหมือนกันค่ะ หรือบางคนอาจจะไม่เคยใช้เลย ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Gemini Advanced ก็สามารถเริ่มต้นเรียนรู้การสั่ง AI ให้ช่วยสร้างสคริปต์วิดีโอได้จากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ สอง เราจะต้องใส่ชุดคำสั่งลงไปนะคะ เริ่มต้นในชุดคำสั่งนะคะ แจ้งเขาก่อนว่าเราต้องการอะไร ถ้าเราต้องการให้เขาคิดแคปชั่นเราก็บอกเขาเลยค่ะว่าช่วยคิดแคปชั่น ถ้าเราต้องการให้เขาแนะนำหรือสร้างสคริปต์วิดีโอให้เรา เราก็เขียนใส่ลงไปเลยค่ะว่าให้ช่วยสร้างสคริปต์วิดีโอ ควรที่จะระบุความยาวของวิดีโอว่าต้องการสคริปต์วิดีโอที่มีความยาว สามสิบ วิ หกสิบ วิ หรือ สาม นาที ห้า นาที ระบุลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่ สาม จะเป็นขั้นตอนที่เรากำลังจะบอกให้ AI สร้างสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับอะไร สินค้าของเราบริการของเราหรือธุรกิจของเราเองเนี่ยเราจะรู้ว่ามันคืออะไร แต่ไม่ได้หมายความว่า AI จะรู้เหมือนกับที่เรารู้นะคะ ถ้าเราไม่ระบุให้มันชัดเจนลงไป เขาก็จะแนะนำไอเดียที่มันผิวเผิน ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราสั่งให้ AI ช่วยแนะนำสคริปต์วิดีโอที่มีความยาว หนึ่ง นาที เพื่อแนะนำครีมแก้สิว ผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็ดูเหมือนโอเคนะ แต่จริงๆ มันไม่โอเคค่ะ ถ้าเราคิดถึงในแง่มุมของกลุ่มเป้าหมายของเรา เขามีสิว แล้วเขาต้องการครีมแก้สิว มันไม่ใช่แค่เพื่อที่จะลบรอยสิวนั้นอย่างเดียว ถ้ายังมีสิวอยู่บนใบหน้ามันจะมีผลกระทบอะไร ไม่ว่าจะรอยดำแดง แต่งหน้ายาก พาเพื่อนสิวมาบุกหน้า เลือกมาเลยค่ะว่าเราจะดึงผลกระทบอะไรขึ้นมาเป็นตัวขยี้ในวิดีโอนั้น จะเลือกอันไหนก็ไม่ผิดละค่ะ ถ้าผลกระทบมันมี สาม เรื่องสำคัญสำคัญ เราก็ทำวิดีโอมันทั้ง สาม เรื่องนั้นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราสั่ง AI ทีละเรื่องเท่านั้นเองค่ะ AI เขาไม่ใช่ครูภาษาไทยของเรานะคะ ถึงแม้ว่าข้อความที่เราใส่ลงไปอาจจะผิดไวยากรณ์หรือลำดับขั้นตอนเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องอะไรอ่ะเขาจะไม่ได้มาให้คะแนนติดลบอะไรเราตรงนั้น แล้วก็จะไม่มีผลกับไอเดียที่เขาจะนำเสนอมาให้เราค่ะ ดังนั้นอย่าไปกลัวที่จะใส่ข้อความตามที่เราคิดลงไป มาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราใส่คำสั่งว่าแนะนำสคริปต์วิดีโอประมาณ หนึ่ง นาทีสำหรับครีมแก้สิว ใช้แล้วแต่งหน้าง่าย เพราะก็โฟกัสว่าปัญหาแต่งหน้ายากเนี่ยเคลียร์ง่ายด้วยครีมแก้สิวตัวนี้แหละ แล้วก็เขียนเพิ่มเติมไปเลยค่ะว่าอยากจะให้โฟกัสตรงที่ว่าพอมันมีสิวแล้วเนี่ยมันทำให้การแต่งหน้าเนี่ยยากมากใช้เวลานานเพราะต้องกลบสิว พอใช้ครีมแก้สิวตัวนี้เนี่ยปัญหาตรงนี้หมดไปราคามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราใส่คำสั่งนี้ลงไป Gemini Advanced เขาจะให้ไอเดียสคริปต์วิดีโอไว้แบบไหน เทียบกับสคริปต์แรกซึ่งจะเป็นการแนะนำครีมแก้สิวแบบผิวเผิน สคริปต์ที่สองนี้มันดูโอเคขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามีรายละเอียดและมันมีจุดโฟกัสด้วย แต่แค่นี้ยังไม่พอค่ะ เพราะมันยังมีอีก สอง ขั้นตอนนะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถสั่ง AI ให้สร้างสคริปต์วิดีโอที่มันน่าสนใจได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนที่ สี่ และ ห้า คืออะไร ขั้นตอนที่ สี่ เรามาสร้างสถานการณ์กันดีกว่าค่ะ แอดมินจะยกตัวอย่างเวลาที่แอดมินสร้างสถานการณ์ลงไปในสคริปต์วิดีโอแบบนี้ค่ะ ผู้หญิงสองคนอายุประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เป็นเพื่อนร่วมงานกันกำลังนั่งทานข้าวกลางวันด้วยกัน แล้วคุยกันในเรื่องของงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่จะมีขึ้นในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า ซึ่งเพื่อนคนที่หนึ่งกำลังมีปัญหาเรื่องสิว และเป็นกังวลว่าสิวจะไม่หายดี กลัวว่าจะไม่สวยในวันงาน เพื่อนคนที่สองก็พยายามปลอบใจแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นทันก่อนวันงาน จากนั้นก็มีเสียงบรรยายแทรกขึ้นมา แนะนำครีมแก้สิวตัวนี้ อันนี้เรามาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์ที่ AI เขาจะแนะนำสคริปต์ให้มาจะเป็นแบบไหน ดูมีเรื่องราวขึ้นมาอีกเยอะเลย ท่านผู้ชมก็อาจจะมองว่า โอ้โห มันก็ดูโอเคแล้วนะ แล้วขั้นตอนที่ห้านี้จะมีเพื่ออะไร มันก็มีเพื่อที่จะดูว่าเราน่าจะปรับปรุงคำสั่งเนี่ยเพิ่มเติมแค่ไหน หลังจากที่เราดูสคริปต์ที่เขาแนะนำลงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสคริปต์หรือคอนเทนต์หรือแคปชั่นอะไรก็แล้วแต่ที่ AI เขาจะแนะนำมาให้เรา ไม่ได้หมายความว่ามันจะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดมินก็จะไล่ดูเลยค่ะว่าตั้งแต่ต้นจนจบสคริปต์นั้นมีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่น่าจะปรับ หรือมีคำพูดไหนที่น่าจะเพิ่มเติม ประโยคเปิดประโยคปิดมีตรงไหนที่อยากจะให้ปรับแก้ตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขคำสั่งนั้นได้ อย่างในเคสนี้แอดมินต้องการที่จะเปลี่ยนฉากเริ่มต้น แล้วก็ประโยคปิดท้าย แอดมินก็ใส่เพิ่มเติมลงไปในชุดคำสั่งนั้นเลยค่ะ แล้วก็กดดูผลลัพธ์ค่ะ ถ้านำชุดคำสั่งนี้ไปใช้กับ ChatGPT ผลลัพธ์ที่ได้ ก็แบบนี้ค่ะ นอกเหนือจากการปรับแก้ไขคำสั่ง เรายังสามารถคัดลอกบางส่วนของคำแนะนำและให้ AI ช่วยแนะนำทางเลือกเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น คัดลอกบางส่วนของสคริปต์ จากนั้นนำมาวางในกล่องคำสั่ง และเขียนเพิ่มเติมในคำสั่ง อย่างเช่น ให้ช่วยแนะนำคำพูดเพิ่มเติม AI ก็จะนำเสนอทางเลือกของคำพูดเพิ่มเติม ที่สามารถนำมาใช้แทนคำพูดเดิมได้ค่ะ ตัวอย่างถัดไปเราสามารถสั่ง AI ให้แนะนำประโยคปิด เพื่อที่จะนำมาใส่ไว้ท้ายคลิปได้ค่ะ ดูสิคะ สั่ง AI เพียงครั้งเดียว แต่มีประโยคปิดมาให้เลือกมากมายเลยค่ะ บางทีมีให้เลือกเยอะก็อาจจะยังไม่เจอที่ถูกใจนะคะ เราก็สามารถกลับไปเพิ่มเติมแก้ไขคำสั่งเดิมได้ค่ะ ก็บอก AI เพิ่มเติมค่ะว่าอยากได้โทนที่ทันสมัยมีชีวิตชีวา ไม่ว่าจะเป็น AI ตัวไหน มันก็ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือ ไม่มีสคริปต์วิดีโอไหนที่ AI จะสร้างให้เราขึ้นมาแล้วมัน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องมีการปรับแก้ค่ะ แต่ที่แน่ๆ AI ช่วยร่นระยะเวลาในการคิดสคริปต์ให้เราเลยค่ะ สรุปนะคะท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะเป็น ContentCreator อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นมือใหม่ที่บางทีไม่ค่อยถนัดในเรื่องของคอนเทนต์เราก็สามารถที่จะสั่ง AI ให้ช่วยสร้างคอนเทนต์เบื้องต้นให้เราได้อย่างแบบง่ายๆ แล้วก็ระยะเวลารวดเร็วด้วยค่ะ ถ้าเราใส่รายละเอียดลงไปในชุดคำสั่ง สิ่งที่ได้กลับมาก็จะน่าสนใจเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยนะคะ หลังจากที่ได้วิดีโอแล้วทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เอาไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลก็อย่าลืมคิดเรื่องแคปชั่นและคำอธิบายคลิปนะ ว่าจะอธิบายว่ายังไง ในเมื่อเราสั่ง AI ให้ช่วยสร้างสคริปต์วิดีโอตัวนี้ให้เรา เราก็สั่ง AI เพิ่มเติมเลยค่ะ ให้ช่วยคิดแคปชั่นและคำอธิบายคลิปให้เราต่อไปเลยนะคะ แค่นี้งานก็จบเสร็จเร็วเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ